สอบใบขับขี่ Channel แนวข้อสอบใบขับขี่ สุ่มข้อสอบใบขับขี่ 50 ข้อ ไปเริ่มกันเลย รถที่นำมาใช้บนถนนต้องมีลักษณะอย่างไรกไก่ รถที่โคมไฟหน้าไม่ติด ขอไข่ รถที่มีเสียงดัง 90 เดซิเบล A คอควาย รถที่มีควันดำ 55% งองู รถที่จดทะเบียนและชำระภาษีเรียบร้อยแล้ว เฉลยงองู รถที่จดทะเบียนและชำระภาษีเรียบร้อยแล้ว รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียนกไก่ รถของวัด ขอไข่ รถของกรมตำรวจที่จดทะเบียนและมีเครื่องหมายตามระเบียบที่อธิบดีกำหนด คอควาย รถของสภากาชาดไทย งองู รถของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก เฉลย ขอไข่ รถของกรมตำรวจที่จดทะเบียนและมีเครื่องหมายตามระเบียบที่อธิบดีกำหนด รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องจดทะเบียนกไก่ รถที่ผู้ผลิตหรือประกอบเพื่อจำหน่าย หรือที่ผู้นำเข้าเพื่อจำหน่ายผลิต ประกอบนำเข้าและยังมิได้จำหน่ายให้แก่ผู้อื่นครับ ขอไข่ รถสามล้อส่วนบุคคล คอควาย รถจักรยานยนต์นำมาใช้ในหมู่บ้าน งองู รถของวัด เฉลยกไก่ รถที่ผู้ผลิตหรือประกอบเพื่อจำหน่าย หรือที่ผู้นำเข้าเพื่อจำหน่ายผลิต ประกอบนำเข้าและยังมิได้จำหน่ายให้แก่ผู้อื่นครับ รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม เว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถ คือข้อใดกไก่ รถบดถนนของเอกชน ขอไข่ รถบดของรัฐวิสาหกิจ คอควาย รถแทรกเตอร์ของเอกชน หรืององู รถแทรกเตอร์ส่วนบุคคล เฉลยขอไข่ รถบดของรัฐวิสาหกิจ รถต่อไปนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม เว้นแต่ค่าธรรมเนียมแผ่นป้ายทะเบียนรถ คือข้อใดกไก่ รถของบุคคลในคณะผู้แทนทางการทูต ขอไข่ รถของมูลนิธิร่วมกตัญญู คอควาย รถของวัด งองู รถของมูลนิธิสายใจไทย เฉลยกไก่ รถของบุคคลในคณะผู้แทนทางการทูต รถที่จดทะเบียนแล้ว หากประสงค์จะเปลี่ยนสีรถต้องดำเนินการอย่างไรกไก่ดำเนินการเปลี่ยนสีได้ทันที ขอไข่ แจ้งนายทะเบียนภายใน 15 วัน คอควาย แจ้งนายทะเบียนภายใน 30 วัน งองู แจ้งนายทะเบียนภายใน 7 วัน เฉลย งองูครับ แจ้งนายทะเบียนภายใน 7 วัน หากประสงค์จะย้ายรถ เจ้าของรถต้องแจ้งย้ายรถต่อนายทะเบียนภายในกี่วันกไก่ 30 วัน ขอไข่ 7 วัน คอควาย 15 วัน หรืององู 60 วันครับ เฉลยคอควาย 15 วัน กรณีเจ้าของรถมีภารกิจไม่สามารถดำเนินการแจ้งโอนรถต่อนายทะเบียนภายในเวลาที่กำหนดข้อใดถูกต้องกไก่ ไม่เสียค่าปรับเนื่องจากจำเป็น ขอไข่ มีความผิดต้องชำระค่าปรับโอนเกินกำหนด คอควาย รถไม่สามารถแจ้งย้ายได้ งองูผิดทุกข้อครับ เฉลยขอไข่ มีความผิดต้องชำระค่าปรับโอนเกินกำหนด เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกไก่ ห้ามหยุดรถทุกชนิด ขอไข่ ให้ขับรถไปได้เฉพาะรถเก๋ง เพราะเป็นทางเอก คอควาย ให้ลดความเร็วลงและขับต่อไปช้าๆ งองู ต้องหยุดให้รถและคนเดินเท้าในทางขวางหน้า ผ่านไปก่อน เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงขับรถต่อไปได้ เฉลยงองู ต้องหยุดให้รถและคนเดินเท้าในทางขวางหน้า ผ่านไปก่อน เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วจึงขับรถต่อไปได้ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรกไก่ ห้ามรถยนต์ผ่าน ขอไข่ต้องหยุดรถตรงตำแหน่งที่ติดตั้งป้ายและให้รถที่กำลังสวนทางมาผ่านไปก่อน คอควาย ให้ลดความเร็วแล้วขับรถเบี่ยงไปทางด้านซ้าย งองู ให้ลดความเร็วแล้วขับรถเบี่ยงไปทางด้านขวา เฉลยขอไข่ครับ ต้องหยุดรถตรงตำแหน่งที่ติดตั้งป้ายและให้รถที่กำลังสวนทางมาผ่านไปก่อน เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกไก่ ทางข้างหน้าเป็นทางบังคับให้เดินรถทางเดียวไปทางด้านซ้าย ขอไข่ ไปได้เฉพาะทางขวาเท่านั้น คอควาย ห้ามรถไปทางขวา งองู ให้ขับรถไปทางขวาเท่านั้น เฉลยกไก่ครับ ทางข้างหน้าเป็นทางบังคับให้เดินรถทางเดียวไปทางด้านซ้าย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกไก่ ให้ขับรถตรงไปอย่างเดียว ขอไข่ ขับรถไปทางด้านซ้าย ได้อย่างเดียว คอควาย ห้ามขับรถไปทางขวา งองู ผู้ขับขี่ต้องขับรถผ่านไปทางด้านขวาของป้าย เฉลยงองูครับ ผู้ขับขี่ต้องขับรถผ่านไปทางด้านขวาของป้าย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ให้เลี้ยวซ้ายขอไข่ให้เลี้ยวขวาคอควายให้ชิดขวางองูผู้ขับขี่ต้องขับรถผ่านไปทางด้านซ้ายของป้าย เฉลยครับงองูผู้ขับขี่ต้องขับรถผ่านไปทางด้านซ้ายของป้าย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ผู้ขับขี่ต้องขับรถผ่านไปทางด้านขวาของป้ายขอไข่ให้ชิดซ้ายคอควายให้เลี้ยวซ้าย งองูให้เลี้ยวขวา เฉลยนะครับกอไก่ผู้ขับขี่ต้องขับรถผ่านไปทางด้านขวาของป้าย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ห้ามไปทางซ้ายหรือทางขวาขอไข่ให้ชิดซ้ายหรือชิดขวาคอควายให้ชิดขวาอย่างเดียวงองูให้ชิดซ้ายอย่างเดียวครับ เฉลยขอไข่ให้ชิดซ้ายหรือชิดขวา เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไรกอไก่ทางแคบลงด้านขวาขอไข่ทางแคบลงทั้งสองด้านคอควายทางแคบลงด้านขวางองูทางแคบลงด้านซ้าย เฉลยกอไก่ครับทางแคบลงด้านขวา เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอันตรายจากรถที่สวนมาจากอีกฝั่งหนึ่งของสะพาน ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังทางข้างหน้ามีทางแคบลงคอควายขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังทางข้างหน้ามีช่องการจราจรลดลง งองูขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังทางข้างหน้ามีทางแคบด้านซ้าย เฉลยกอไก่ครับขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอันตรายจากรถที่สวนมาจากอีกฝั่งหนึ่งของสะพาน เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไรกอไก่ช่องจราจรปิดด้านซ้ายขอไข่ช่องจราจรปิดด้านขวาคอควายช่องจราจรปิดทั้งสองด้านงองูช่องจราจรลดลงด้านซ้าย เฉลยกอไก่ครับช่องจราจรปิดด้านซ้าย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไรกอไก่ช่องจราจรปิดด้านซ้ายขอไข่ช่องจราจรปิดด้านขวาคอควายช่องจราจรปิดทั้งสองด้าน งองูช่องจราจรลดลงด้านซ้าย เฉลยขอไข่ช่องจราจรปิดด้านขวา เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถด้วยความเร็วปกติแต่ให้ระวังรถไฟกำลังผ่าน ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและสังเกตรถไฟทางขวาและทางซ้ายถ้ามีรถไฟกำลังจะผ่านควรหยุดรถห่างจากทางรถไฟอย่างน้อย 5 เมตร คอควายขับรถอย่างรวดเร็วเพราะมีรถไฟกำลังผ่านงองูขับรถได้อย่างรวดเร็วเพราะไม่มีสิ่งกีดขวาง เฉลยขอไข่ครับ ขับรถให้ช้าลงและสังเกตรถไฟทางขวาและทางซ้าย ถ้ามีรถไฟกำลังจะผ่าน ควรหยุดรถห่างจากทางรถไฟอย่างน้อย 5 เมตร เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกอไก่ ขับรถให้ช้าลงพร้อมที่จะหยุดรถ ทางข้างหน้าไม่มีเครื่องกั้น ขอไข่ ขับรถให้ช้าลงพร้อมที่จะหยุดรถ สะพานแคบ คอควาย ขับรถเร็วได้ไม่ต้องหยุดรถ ทางข้ามทางรถไฟไม่มีเครื่องกั้น งองู ขับรถให้ช้าลงและพร้อมที่จะหยุดรถ เฉลยงองูครับ ขับรถให้ช้าลงและพร้อมที่จะหยุดรถ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง รถมีขนาดกว้างไม่เกิน 2.50 เมตร ให้ผ่านไปได้ ขอไข่ ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้ากว้างเกิน 2.50 เมตร คอควาย ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าลอดต่ำกว่า 2.50 เมตร งองู ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าสูงกว่า 2.50 เมตร เฉลยกอไก่ครับ ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง รถมีขนาดกว้างไม่เกิน 2.50 เมตร ให้ผ่านไปได้ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังทางแคบลงไม่เกิน 2.50 เมตร ขอไข่ ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ทางกว้างเกิน 2.50 เมตร คอควายขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ทางสูงเกิน 2.50 เมตร งองูขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง รถที่มีความสูงไม่เกิน 2.50 เมตรให้ผ่านไปได้ครับ เฉลยงองูขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง รถที่มีความสูงไม่เกิน 2.50 เมตรให้ผ่านไปได้ครับ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอันตรายจากรถที่สวนมา เพราะทางข้างหน้าเป็นทางลาดชันทางขึ้นเขา ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ขับรถด้วยความเร็วเพราะมีหินร่วง คอควายขับรถให้ช้าลงเพราะและเพิ่มความระมัดระวัง ให้ปลดเกียร์หรือดับเครื่องทันทีเพื่อความปลอดภัยครับ งองูขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ทางลงลาดชันให้ใช้เกียร์ว่าง เฉลยกอไก่ ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอันตรายจากรถที่สวนมา เพราะทางข้างหน้าเป็นทางลาดชันทางขึ้นเขา เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร กอไก่ให้ปลดเกียร์หรือดับเครื่องทันทีเพื่อความปลอดภัย ขอไข่ ทางลงลาดชัน คอควาย ทางขึ้นลาดชันให้ใช้เกียร์ว่าง งองูขับรถด้วยความเร็ว เฉลย ขอไข่ครับ ทางลงลาดชัน เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าขรุขระมากเป็นหลุมเป็นบ่อ ขอไข่ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ระวังหินร่วง คอควาย ขับรถให้ช้าลงเพิ่มความระมัดระวัง ผิวทางร่วน งองูขับรถให้ช้าลง เพิ่มความระมัดระวัง เพราะเป็นทางลื่น เฉลยกอไก่ครับ ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าขรุขระมากเป็นหลุมเป็นบ่อ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง เตือนรถกระโดด ขอไข่ ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าเป็นแอ่ง คอควาย ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง เพราะทางข้างหน้าเป็นทางลงลาดชัน งองู ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง เพราะทางข้างหน้าเป็นทางขึ้นลาดชันครับ เฉลยขอไข่ ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ทางข้างหน้าเป็นแอ่ง ขณะขับรถยางรถแตกจะมีอาการอย่างไรครับกอไก่ พวงมาลัยจะไร้น้ำหนัก ขอไข่ พวงมาลัยจะหนักรถจะเอียง คอควาย รถหยุดอย่างกระทันหัน งองู เบรกจะไม่ทำงาน เฉลยขอไข่ครับ พวงมาลัยจะหนักรถจะเอียง ในขณะขับรถยางรถแตกหรือระเบิด ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่ คุมสติบังคับพวงมาลัยลดความเร็วลงและไม่ควรเหยียบเบรกอย่างกระทันหัน ขอไข่ รีบเหยียบเบรกให้เร็วที่สุด คอควายหมุนพวงมาลัยอย่างรวดเร็วเพื่อหลบเข้าข้างทาง งองู ปลดเกียร์ว่างแล้วรีบเหยียบเบรก เฉลยกอไก่ คุมสติบังคับพวงมาลัยลดความเร็วลงและไม่ควรเหยียบเบรกอย่างกระทันหัน ในขณะที่กำลังขับรถถ้าฝากระโปรงรถหน้าเปิด ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่ลดความเร็วแล้วจอดรถเข้าข้างทาง เพื่อปิดฝากระโปรงให้เรียบร้อย ขอไข่หักเลี้ยวรถเข้าข้างทางทันที เพื่อปิดฝากระโปรงรถให้เรียบร้อย คอควายเบรกกระทันหัน งองูเหยียบคันเร่งให้มิด เพื่อฝากระโปรงจะได้กระแทกปิด เฉลยกอไก่ลดความเร็วแล้วจอดรถเข้าข้างทาง เพื่อปิดฝากระโปรงให้เรียบร้อย ข้อใดเป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นเมื่อรถเกิดไฟลัดวงจรกอไก่หาผ้าหนาๆมาตบขอไข่ตัดกระแสไฟหรือหาทางงัดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อนคอควายวิ่งหาน้ำมันมาราดงองูใช้ทรายสาดใส่ เฉลยขอไข่ครับตัดกระแสไฟหรือหาทางงัดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อน การปรับระดับที่นั่งคนขับห่างเกินไปจะมีผลอย่างไรกอไก่ทำให้เข้าเกียร์ได้ง่ายขอไข่ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นชัดเจนดีมากสามารถตัดสินใจได้ดีขอควายบังคับพวงมาลัยลำบากใช้อุปกรณ์ต่างๆไม่สะดวกเกิดเหตุฉุกเฉินไม่สามารถใช้คลัตช์และเบรกได้ งองูทำให้เบรกสะดวก เฉลยคอควายครับบังคับพวงมาลัยลำบากใช้อุปกรณ์ต่างๆไม่สะดวกเกิดเหตุฉุกเฉินไม่สามารถใช้คลัตช์และเบรกได้การตรวจสอบว่าเข็มขัดนิรภัยยังใช้งานได้ดีหรือไม่ควรตรวจสอบอย่างไรกอไก่กระตุกดึงสายเข็มขัดอย่างรวดเร็วแล้วสายเข็มขัดต้องล็อกขอไข่ดูว่าเป็นของใหม่หรือไม่ขอควายดูว่าเข็มขัดมียี่ห้อหรือไม่งองูต้องมีสีเข้มๆ เฉลยกอไก่ครับกระตุกดึงสายเข็มขัดอย่างรวดเร็วแล้วสายเข็มขัดต้องล็อก ถ้ารถเสียหลักลื่นไถลพร้อมเสียการทรงตัวควรปฏิบัติอย่างไรเป็นลำดับแรกกอไก่รีบเข้าเกียร์ต่ำเพื่อชะลอความเร็วขอไข่ค่อยๆเหยียบแป้นคลัตช์ขอควายหมุนพวงมาลัยไปซ้ายบ้างขวาบ้าง งองูลดความเร็วจับพวงมาลัยให้มั่น เฉลยงองูครับลดความเร็วจับพวงมาลัยให้มั่น การจอดรถชิดขอบทางล้อหน้าควรอยู่ในลักษณะใดกอไก่หันเข้าหาขอบทางขอไข่อยู่อย่างไรก็ได้คอควายตรงและขนานกับขอบทางหรือฟุตบาท งองูหันออกจากขอบทาง เฉลยคอควายครับตรงและขนานกับขอบทางหรือฟุตบาท การเข้าเกียร์ถอยหลังขณะรถยังไม่หยุดนิ่งมีผลเสียอย่างไรกอไก่ไม่มีผลต่อส่วนใดของรถขอไข่เข้าเกียร์ยากและทำให้เกียร์เสียเร็วกว่าปกติคอควายทำให้น้ำมันเกียร์หมดเร็วงองูเครื่องยนต์กินน้ำมันเครื่อง เฉลยขอไข่ครับเข้าเกียร์ยากและทำให้เกียร์เสียเร็วกว่าปกติ การขับรถถอยหลังควรใช้ความเร็วระดับใดกอไก่ถอยช้าๆและใช้ความระมัดระวังขอไข่ถอยแบบไหนก็ได้ขอควายถอยเหมือนกับเดินหน้างองูใช้ความเร็วตามสภาพของรถ เฉลยกอไก่ครับถอยช้าๆและใช้ความระมัดระวัง ข้อใดเป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์ที่ถูกต้องกอไก่ขึ้นเบรกมือปลดเกียร์ว่างปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าเหยียบคลัตช์สตาร์ทเครื่องยนต์ขอไข่ปลดเกียร์ว่างขึ้นเบรกมือสตาร์ทเครื่องยนต์คอควายเหยียบคลัตช์สตาร์ทเครื่องยนต์งองูปลดเบรกมือปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าสตาร์ทเครื่องยนต์ เฉลยกอไก่ครับขึ้นเบรกมือปลดเกียร์ว่างปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าเหยียบคลัตช์สตาร์ทเครื่องยนต์ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรครับกอไก่เพิ่มความระมัดระวังแล้วหยุดรถ ขอไข่เพิ่มความระมัดระวังเขตหยุดรับส่ง ขอควายขับรถให้ช้าลงถ้าเห็นว่าจะไม่ปลอดภัยต่อรถคันอื่นหรือคนเดินเท้าในทางข้างหน้าต้องหยุดรถก่อนถึงเส้นให้ทาง งองูเพิ่มความระมัดระวังแล้วจอดรถครับ เฉลยข้อควายขับรถให้ช้าลงถ้าเห็นว่าจะไม่ปลอดภัยต่อรถคันอื่นหรือคนเดินเท้าในทางข้างหน้าต้องหยุดรถก่อนถึงเส้นให้ทาง เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไร กอไก่เส้นชะลอความเร็วขอไข่ให้เลี้ยวรถได้ขอควายห้ามเลี้ยวรถงองูให้จอดรถได้ครับ เฉลยกอไก่เส้นชะลอความเร็ว เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ห้ามเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาขอไข่ห้ามขับรถตรงไปหรือเลี้ยวขวาขอควายให้ขับรถไปทางเดียวด้านซ้ายงองูรถที่อยู่ด้านเส้นทึบห้ามผ่านหรือคล่อมเส้นทึบแต่รถที่อยู่ด้านเส้นประอาจแซงได้เมื่อเห็นว่าปลอดภัย เฉลยงองูรถที่อยู่ด้านเส้นทึบห้ามผ่านหรือคล่อมเส้นทึบแต่รถที่อยู่ด้านเส้นประอาจแซงได้เมื่อเห็นว่าปลอดภัย เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่สามารถเปลี่ยนช่องเดินรถหรือช่องจราจร หรือสามารถแซงได้ขอไข่ห้ามขับรถตรงไปหรือเลี้ยวขวา ห้ามเปลี่ยนช่องการจราจร ขอควายห้ามเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาห้ามเปลี่ยนช่องการจราจร งองูให้ขับรถไปทางเดียวด้านซ้ายห้ามเปลี่ยนช่องการจราจร เฉลยกอไก่สามารถเปลี่ยนช่องเดินรถหรือช่องจราจร หรือสามารถแซงได้ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกอไก่ให้จอดรถทับเส้นได้ตลอดเวลาขอไข่เขตหยุดรับส่งได้ตลอดเวลา ขอควายให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวหยุดหรือเส้นให้ทางเพื่อให้คนเดินเท้าข้ามทางไปก่อนงองูให้หยุดรถทับเส้นได้ตลอดเวลา เฉลยข้อควายครับให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวหยุดหรือเส้นให้ทางเพื่อให้คนเดินเท้าข้ามทางไปก่อน เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกไก่ ขับรถภายในช่องจราจร ห้ามแซง ห้ามขับรถผ่านหรือคร่อมเส้นโดยเด็ดขาด ขอไข่ ขับรถให้ช้าลง ให้เลี้ยวขวา คอควาย ขับรถไปทางด้านขวา ให้เลี้ยวซ้าย งองู เพิ่มความระมัดระวัง ห้ามเลี้ยวซ้าย เฉลยกไก่ ขับรถภายในช่องจราจร ห้ามแซง ห้ามขับรถผ่านหรือคร่อมเส้นโดยเด็ดขาด เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกไก่ เพิ่มความระมัดระวังและห้ามแซง ขอไข่ ขับรถในช่องการจราจรห้ามคร่อมเส้น แต่แซงได้ คอควาย เพิ่มความระมัดระวังห้ามเปลี่ยนช่องการจราจร งองู ขับรถให้ช้าลง ขับรถคร่อมเส้นได้ เฉลย ขอไข่ครับ ขับรถในช่องการจราจรห้ามคร่อมเส้น แต่แซงได้ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกไก่ ให้ผู้ขับขี่ขับรถอย่างรวดเร็วให้ไปได้ทันที ขอไข่ ให้ผู้ขับขี่ขับรถให้ช้าลงแล้วแซงได้ คอควาย ให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวเส้นขวางทุกครั้ง งองู ให้ผู้ขับขี่ชะลอความเร็ว และรีบเร่งเครื่องไปก่อน เฉลยคอควาย ให้หยุดรถก่อนถึงเส้นแนวเส้นขวางทุกครั้ง เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรครับกไก่ เขตหยุดรถ ขอไข่ เขตหยุดรับส่ง คอควาย เขตปลอดภัย งองู เขตจอดรถ เฉลยคอควายครับ เขตปลอดภัย เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไรกไก่ ห้ามหยุดรถทุกชนิดภายในกรอบเส้นทแยง ห้ามหยุดรถยกเว้นรถที่หยุดรอเพื่อเลี้ยวขวา ขอไข่ รถยนต์ทุกชนิดจอดรถได้ คอควาย รถยนต์ทุกชนิดหยุดรถได้ งองู รถยนต์ทุกชนิดกลับรถได้ครับ เฉลยกไก่ ห้ามหยุดรถทุกชนิดภายในกรอบเส้นทแยง ห้ามหยุดรถยกเว้นรถที่หยุดรอเพื่อเลี้ยวขวา เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรครับกไก่ ให้เลี้ยวซ้าย ขอไข่ ห้ามเลี้ยวขวา คอควาย สุดเขตบังคับ งองู ให้ใช้ความเร็ว เฉลยคอควายครับ สุดเขตบังคับ เครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายอะไรกไก่ ช่องเดินรถจักรยานยนต์ ขอไข่ ช่องเดินรถมวลชน คอควาย ช่องเดินรถจักรยาน งองู เฉพาะคนเดินครับ เฉลยกไก่ ช่องเดินรถจักรยานยนต์
เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรครับกไก่รถมีคนนั่งไม่น้อยกว่า3คนสามารถใช้ช่องเดินรถนี้ได้ขอไข่รถมีคนนั่ง1คนเข้าไปในช่องเดินรถนี้ได้คอควายห้ามรถมีคนเกิน3คนเข้าไปในช่องเดินรถนี้ได้งองูรถมีคนนั่ง2คนเข้าไปในช่องเดินรถนี้ได้ครับ เฉลยกไก่รถมีคนนั่งไม่น้อยกว่า3คนสามารถใช้ช่องเดินรถนี้ได้ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไรกไก่ขับรถเข้าช่องเดินรถยนต์และรถจักรยานยนต์ขอไข่ห้ามแซงล้ำเข้าไปช่องเดินรถประจำทางคอควายให้ขับรถตรงไปหรือเลี้ยวขวา งองูห้ามขับรถตรงไปหรือเลี้ยวขวาครับ เฉลยขอไข่ห้ามแซงล้ำเข้าไปช่องเดินรถประจำทาง เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกไก่ให้ตรงไปหรือเลี้ยวขวาขอไข่ห้ามตรงไปหรือเลี้ยวซ้ายคอควายห้ามตรงไปหรือเลี้ยวขวางองูให้ตรงไปหรือเลี้ยวซ้ายครับ เฉลยกไก่ให้ตรงไปหรือเลี้ยวขวา เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไรกไก่ให้ตรงไปแต่ห้ามเลี้ยวซ้ายขอไข่ห้ามตรงไปหรือเลี้ยวซ้ายคอควายให้ตรงไปหรือเลี้ยวซ้ายงองูห้ามตรงไปหรือเลี้ยวขวา เฉลยคอควายครับให้ตรงไปหรือเลี้ยวซ้าย
สอบใบขับขี่ Channel